เช้าอีกรอบนึงค่ะ เมื่อกี้นี้รอพี่มาโจมตี แต่ว่า โอ้ย เจ็บ
ແລ້ວອີກກັນເນຍ ໂອ້ຍ ນີ້ຢູ່ໃຕ້ດິນບໍ່? ບໍ່
ບໍ່ ຢູ່ເພເດ້ ຂ້ອຍຍັງເຫັນປ້າຍຊື່ຢູ່.
ຕີກູ
ຍ່າງມາຕົງ ຕົງ ຕົງ ຕົງທາງໜ້າຂ້ອຍນີ້. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ໄດ້ໄກໄດ໋. ແຫຼະ ນຳຂ້ອຍ. ມີອາຫານບໍ່? ເລີ່ມຫິວແລ້ວ. ມີອາຫານໄໝ? ເລີ່ມຫິວແລ້ວ. ອາຫານ ອາຫານມີໄໝ?
ຕາຍ.
ອາຫານມີຫຼືເປົ່າ? ຫິວ.
ບໍ່ມີດອກ.
ຢູ່ເພ ຊິຕາຍແລ້ວ ຍັງເຫຼືອສາມຫົວໃຈ.
ມັນເປັນຍິງກູເລີຍ.
<laughs>
ເຈັບໄປເລີຍ. ບໍ່ມີອາຫານໃດ.
ແໝ.
ໄປຍ່າງໆ ລົງນ້ຳນີ້.
ກູຖິ້ມຫຍັງໄປວະເມື່ອກີ້?
ມາໄວ້ກັນຫຍັງ ມັນຖາງເລີຍ.
ແງ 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 ຍ່າງໄປໃສວະ? ເອີ ຫິວ ໄມ່ມີອາຫານຈະກິນເລີຍ.
ຈົນແຫ້ງ.
เราทุกข์ยากมากเลย เออ ไหนอาหาร
ເອົາ ເອົາ
เย้
ຂຸດ ຂຸດເຕົາມາໄດ້ເລີຍ.
ເອີ.
ມັນຊ່າງສົງສານຊະເຫຼືອເກີນ. ເອີ ສະເກເລຕັນ.
แป๊บ ขอคราฟของขุดมาก่อน
ຫົວໃຈກູຊິຕາຍຊະ. ມັນຊິເຈັບຂາ
ອີແບງບໍ່ຖ້າຂ້ອຍເວີຍ.
ໂອ້ຍ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄປໃສ.
ໃສຢູ່ໃສຊະ?
ນີ້ໄງ ກໍນີ້ ກໍນີ້ໄງ ຂາມັນເຈັບ.
ຢູ່ໝ່ອງລາວາຫັ້ນ. ຢູ່ໝ່ອງໃດວະ? ຫ່ວຍ
ນີ້ເດ້.
ໃຊ່ປະ?
ຂ້າງຫຼັງນະ.
ใช่ปะ ย่າງມາຫາຂ້ອຍແທ້. เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ตาย ตาย ตายบ่
เอ๊ะ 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 เจ็บ เจ็บ กูเจ็บ กูเจ็บ. นั่นก็บ่จักสิมาຊ່ອຍນຳ.
ไอ้คนแก่ คนแก่
เฮ้ย ไม่เห็นจะมาช่วยกันเลย อะไรเนี่ย ใกล้เช้าแล้ว
ยิงแม่มึง กูตาย
ใกล้เช้าแล้วทุกคน เย้ ครีปเปอร์ ครีปเปอร์ ไอ้แบงค์ ครีปเปอร์
เออ ครีปเปอร์ใช่ไหม
โอ้ my god ครีปเปอร์ ครีปเปอร์
แล่นหนีก่อน
ຊ່ອຍແດ່ ครีปเปอร์ เอ้ย ครีปเปอร์ หรือครีปเปอร์วะ
ซอมบี้ก็ไล่กูอยู่
ว้าย ครีปเปอร์ทุกคน มันมานำหนู
ใช่ครีปเปอร์
อ๋อ น่าจะวิ่งไวเกินก็เลยมันนำไม่ทัน
เผาซื่อๆ มันนำแต่กู ออกได้ก็อยากฟันมัน
อย่า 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 อย่า
เดี๋ยว
ไปหาแบ้ก่อนเด้ แบ้ แบ้
ปลากู กูจะตายแล้ว
เอ้า
กูตายสัตว์เอ้ย เก็บของกูได้
เออ บ่เก็บดอก ไผสิไปเก็บเนาะ
เหี้ย ไอ้สเกเลตันบ้า ไอ้สัตว์เอ้ย นี่ไหมมึง น้ำน้ำไง
เอ๊ะ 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 อันนั้นมันอันนั้นข่อย
มันอึกอึกมึงวะ
หาສ້າງບ້ານກໍບໍ່.
โอ้ย กันเนี่ยเอ้ย เอาโตมึงรอดก็ยังສ້າງเฮือน ต้องย่างไปเรื่อย
ๆ ใสวะ
นำกูมา กาแก้
ตามมาก็ไกลเกิน นี่คลิปต่อนะคะ คลิปต่อ เอ๊ะ ไก่ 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 ไก่เยอะจังวะ
เหลือแต่คนร้าย
อุ้ยแบ้ ให้ข่อยตัวหนึ่ง ข่อยเพิ่มขาได้แต่ตัวเดียว
ใช้เตาบ่ เตา
เอ๊ะ ไอ้แบงค์ เหมือง เหมือง เหมือง
เรื่องกับเหมืองอยู่วะ ใช้เตาอะนะ
เตาอยู่นำข่อย
หรือว่ากัน
ปลาเหมืองบักใหญ่ยัง โอ้ มีเหล็ก มีเหล็ก
อ้าว หินกูเสีย อ้าว คน
อู้ เຫຼັກບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ.
แม่นหวา?
แม่นนี่ บ่เห็นบ่ตาเจ้า?
แม่นหวา?
เออ.
โอ้ เตียงกูได้คราฟไปซ้ำ
เหล็กค่ะทุกคน เหล็ก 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 หาสำรวจเมืองโตนี้ก่อน แต่ว่าย้านหยังบางอย่างที่อยู่แถวๆ นี้ อย่า เอาเหล็กส่ำนี้ก็พอแหละ พอเหลืออยู่ดอก เหล็กจักประมาณห้าก้อน คราฟเตียงมันต้องคราฟกี่อัน?
กูได้สองอัน เอานำกูก็ได้
ข้อยได้แต่สอง
เอานำกู มาเอานำกูนี่
เอาหยัง?
ที่มึงอยู่ไส?
เอาสัง?
อยู่ไส?
โอ้ย เอาเตานำข้อยก็บ่ ไปคราฟเตาใหม่หาเพื่อ เพื่อจะรวยแฮงบ่ถาม
เอาเตียงไง เจ้าอยู่พู้น
นอนบ่ได้
ขุดดี ชูการ์เคน
เจ้าได้มีเตียงแล้วบ่?
มีแล้ว
เอา มีแล้ว ขาหมู เฮ้ ไปแอะ บ่ได้ตอน เผาเนื้อก่อน เอา ฟ้าวเผาฟ้าวแล้ว เดี๋ยวข้อยสิเผาต่อเฮ้ย
ขุดเตาใหม่เลยนะ
ฮะ?
ขุดเตาใหม่
เออ ลืมไปว่าเตาตัวเองก็มี
ขุดได้ก็เลย หาภูหน่วยใหญ่ๆ วะ เราต้องออกไปผจญภัยครับน้องๆ ไม่ใช่
กินอาหารก่อน โอเค เตาบ่เอาเหรอ? บ่เอาบ่เตา?
เอา แต่ว่าขุดใหม่กูเลยว่ะ
โอเค เอาแล้ว บาย
มากูมา มากูมา มากู ขุดปลา
ตามมายังบ่เห็นฮอดชื่อ อยู่ไส บ่เห็นชื่อซ้ำ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวต่อใหม่